คู่รักชาวฮ่องกงคู่นี้ พวกเขาได้มาเที่ยวที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก เพราะพวกเขาอยากที่จะมาลองสัมผัสกับวัฒนธรรม กับอาหารของประเทศไทย และพวกเขาอยากจะมาดูว่าประเทศไทยจะเป็นอย่างที่พวกเขาคิดเอาไว้หรือเปล่า โดยในคลิปวิดีโอนี้ พวกเขาจะพูดถึงประเทศไทย และวัฒนธรรมของประเทศไทยว่าอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง Dopern กันด้วยนะคะ และขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยค่ะ โดยที่เปิดคลิปมา พวกเขาก็เดินทางมาถึงที่ประเทศไทยแล้ว และในตอนนี้พวกเขาก็อยู่ที่เชียงใหม่ และพวกเขาก็กำลังจะเดินทางไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง เพื่อที่จะหาห้องพัก เมื่อเดินทางมาถึงแล้ว พวกเขาก็ได้ชมบรรยากาศรอบๆของรีสอร์ทแห่งนี้ แต่ก่อนที่จะเข้าไปจองห้องพัก ในระหว่างที่รอพนักงานไปส่งที่ห้องพัก ทางรีสอร์ทก็ได้มอบเครื่องดื่มต้อนรับให้กับพวกเขา พวกเขาบอกว่าทางโรงแรมต้อนรับได้ดีมากๆ จากนั้นพวกเขาจึงได้เดินทางเข้าไปที่ห้องพักของพวกเขา และพอได้เข้าไปที่ห้องพักเขาก็บอกว่า ห้องของพวกเขาสวยมากๆ พอชมรอบๆห้องเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้ไปที่สระว่ายน้ำของโรงแรม และได้เข้าไปว่ายน้ำเล่นสักพัก หลังจากนั้นพวกเขาจึงเดินทางไปต่อที่สปา และได้ไปต่อที่ร้านอาหาร เพื่อที่จะกินอาหารเย็น จากนั้นพวกเขาจึงกลับไปที่ห้องพัก และในวันต่อมา พวกเขาก็ได้ออกมาจากห้องพัก และได้ออกมาเดินเล่นที่ถนนแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ และพวกเขาก็ได้พูดว่า เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมาก ต่อมาพวกเขาก็ได้เข้าไปที่ร้านคาเฟ่และได้สั่งกาแฟ แล้วก็อาหารจากนั้นจึงไปร้านคาเฟ่อีกร้านหนึ่ง เพื่อที่จะสั่งขนมเค้กมากิน ในเวลาต่อมานี่ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้ว พวกเขาจึงได้ไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพื่อที่จะกินอาหารกลางวัน พอพวกเขามาถึง พวกเขาจึงได้สั่งอาหาร และในระหว่างที่พวกเขากำลังนั่งรออาหารมาเสิร์ฟอยู่นั้น ก็ได้มีพนักงานของร้านมาเซอร์ไพรส์วันเกิดกับภรรยาของเขา โดยการนำดอกไม้มามอบให้ พอพวกเขาได้เห็นอย่างนั้น พวกเขาก็ยิ้มดีใจ และรู้สึกประทับใจมากๆ เมื่อพวกเขากินอาหารเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้เดินทางไปต่อที่ฟาร์มช้าง เพราะพวกเขาอยากที่จะเห็นช้างตัวเป็นๆดูสักครั้ง พอพวกเขาได้เห็นกับช้างแล้ว พวกเขาก็ได้บอกว่าตัวของมันใหญ่มากๆเลย ต่อมาพวกเขาก็ได้ไปเที่ยวชมในรอบๆฟาร์มช้างแห่งนี้ และก็ได้ดูวิวทิวทัศน์อันสวยงาม และบรรยากาศของที่นี่ พอมืดแล้ว พวกเขาก็ได้เดินทางไปที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง และได้ไปสมัครเรียนการทำอาหารไทย โดยอย่างแรกที่พวกเขาได้ลองทำนั่นก็คือเมนูส้มตำและปอเปี๊ยะ ซึ่งถือเป็นอาหารเรียกน้ำย่อย ในระหว่างที่พวกเขากำลังทำส้มตำและปอเปี๊ยะอยู่นั้น พวกเขาก็ดูจริงจังกับมันมากๆ ต่อมาพวกเขาก็ได้เรียนขั้นตอนต่อไป นั่นก็คือวิธีการทำแกง โดยในวันนี้พวกเขาจะได้เรียนทำแกงเขียวหวาน และก็วิธีทำเครื่องแกงตั้งแต่เริ่มต้น จากนั้นพวกเขาก็ได้ตำเครื่องแกงและได้ทำแกงเขียวหวาน เมื่อพวกเขาทำเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้เรียนคอร์สสุดท้าย นั่นก็คือการทำผัดไทย เมื่อเรียนการทำผัดไทยเสร็จแล้ว ต่อมาพวกเขาก็ได้ไปเดินเล่นที่ตลาดแห่งหนึ่ง ก่อนที่พวกเขาจะกลับไปที่ห้องพัก ในเช้าวันต่อมา พวกเขากำลังทานอาหารเช้ากันอยู่ และในวันนี้พวกเขาจะได้ไปพักที่รีสอร์ทริมหน้าผา จากนั้นพวกเขาจึงเดินทางไปที่นั่น พอพวกเขามาถึง พวกเขาก็ได้ไปเดินชมรอบๆบริเวณที่พักแห่งนี้ พอได้ชมแล้ว พวกเขาก็บอกว่าที่นี่มันสวยมากๆ ต่อมาพวกเขาก็ได้ไปเดินดูที่ห้องพักริมหน้าผา แล้วหลังจากนั้นพวกเขาจึงได้ลงไปเล่นชิงช้ากันอย่างสนุกสนาน เช้าวันต่อมา พวกเขาก็ได้ตื่นมาตั้งแต่ตี 5เพื่อที่จะมาดูทะเลหมอก เมื่อพวกเขาได้เห็นกับทะเลหมอกแล้ว พวกเขาก็บอกว่าทะเลหมอกมันสวยงามมากๆ นี่เป็นวิวทิวทัศน์ที่เราจะได้เห็นที่เชียงใหม่เพียงเท่านั้น ต่อมาพวกเขาก็ได้มากินอาหารเช้ากัน พอกินอาหารเช้าเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้เดินทางไปต่อที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง พร้อมกับชมบรรยากาศในร้านคาเฟ่แห่งนี้ ในเวลาต่อมา พวกเขาก็ได้บอกว่า พวกเขากำลังจะเดินทางไปที่วัดแห่งหนึ่ง แต่ก่อนที่พวกเขาจะไป พวกเขาจะไปแวะที่ร้านอาหารเสียก่อน จากนั้นพวกเขาจึงเดินทางไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยว และได้สั่งก๋วยเตี๋ยวมากิน หลังจากนั้นพวกเขาจึงเดินทางไปที่วัด พอเที่ยวชมเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้ไปที่สปาแห่งหนึ่ง เพราะอยากที่จะไปใช้บริการนวด หลังจากที่นวดเสร็จแล้ว ทางสปาก็ได้เสิร์ฟข้าวเหนียวมะม่วง และน้ำชาให้พวกเขากิน ในเวลาต่อมา พวกเขาก็ได้เดินทางกลับไปที่ห้องพัก ที่พวกเขาพักเป็นที่แรก พอมาถึงเช้าวันต่อมา พวกเขาก็ได้บอกว่า วันนี้พวกเขาตื่นเร็วนิดหน่อย เพราะวันนี้พวกเขาจะไปขึ้นบอลลูนลมร้อน พอพวกเขาได้เห็นกับบอลลูน พวกเขาก็บอกว่ามันเจ๋งมากๆ จากนั้นพวกเขาจึงได้ไปขึ้นบอลลูน เพื่อชมบรรยากาศรอบๆของเชียงใหม่จากที่สูง พอพวกเขาได้เห็นอาคารบ้านเรือนและป่าในตัวเมืองของเชียงใหม่ พวกเขาก็บอกว่ามันสวยจริงๆ พอตกเย็น พวกเขาก็ได้ไปทานอาหารเย็น และก็ได้ไปพักผ่อน และเรื่องราวของพวกเขาก็ได้จบแต่เพียงเท่านี้ เอาละค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดูเพลินกันด้วยนะคะ หากคลิปวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหน ก็คอมเมนต์ติชมกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ